12 นะครับ ส่วนตราดอันดับที่ 13 ก็มีแต้มเท่ากันคือ 16 คะแนน แต่ว่าลูกได้เสียทางตราด FC ในระบบ 4-3-3 เช่นเดียวกัน ผู้รักษาประตูเป็นสุภวัฒน์ศรีโน
ทริกวันนี้มีรายชื่อตัวสำรองนะครับอนันต์ยอดสงวาน เอาละครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดเริ่มเกมการแข่งขันนะครับแต่ว่ายังเสียจังหวะนิดนึงครับ เป็นตราดเคลียร์เริ่มเล่นก่อนนะครับ จังหวะนี้สราวุธทองโกดครับ ที่ไม่มีโปรแกรมแข่งขันเหมือนกันนะครับถือว่าสดทั้งคู่เอาละครับมองลูวินครับจังหวะนี้เกี่ยวได้แล้วดึงจังหวะนิดนึงซัดจังหวะนี้โอ้โห แม่หลุดผ่านหน้ากรอบประตูออกไป
จังหวะวางเท้ายิงแล้วมันปิ้นๆไปด้วยครับ ทิศทางขาดไปนิดเดียวเท่านั้น
ก็ลำบากหน่อยเลยครับสิโรจน์ก็ลงมาช่วยเกมรับด้วยนะครับ เอวันโดได้ฟาวล์ครับจังหวะนี้เอาละครับจะได้ลุ้นจากลูกฟรี
ตราดดูจังหวะที่ก็ ถูก ผลักชัดเจนนะครับมีมือในกลางมา
ของตราด FC พรปรีชาจาลุนในแล้วสะบัดมงบอลฉลับนิดหนึ่งเรียบร้อยเลยครับ1-0โอ้โหเซตเกมรับไม่ดีครับแล้วให้มงเน่งๆแบบนี้เรียบร้อยเลยครับ
จังหวะได้สะบัดเหมือนมีฉลับด้วยครับ หนึ่งผลแรกตรงกับผลแรกแล้วเป็นประตูพอมิชาได้ตั้งป้อมเปิดมาแล้วเนี่ยครับ ดูอีกครั้งหนึ่ง มาเสาแรกไม่มีใครประกบเลยครับ พยายามจะมาช่วยแล้วซิโซโก้สุดท้ายไม่ทัน นี่สะบัดไปฉลับหลังของอาลีซิโซโก้
มองลวินกระชากมา จังหวะนี้ยังไปได้เรื่อยๆเอาละครับมองลวินมีพื้นที่เปิดยัดมาเสาแรกซ้ำอีกทีโอ้โห แม่ไม่มีมุมเลยครับตรงนั้นแล้วก็สุภวัฒน์ศรี
ในกรอบเนี่ยโหขึ้นมา6คน
ขยับหลอกนิดนึงครับแล้วตักเข้ามาโอ้โหมงโล่งๆแต่ว่าหลุดกรอบออกไปครับโอ้โห ออสมานวางมาเอามองลวินเดียวๆครับคนเดียวล็อกแล้วโอ้โหย้อนมาไม่มีมุมเลยครับตาอัวไหลมาอีกทีจังหวะนี้โล่งๆเรียบร้อยครับ1-1แต่ต้องรอดู VAR ครับเพราะว่ายืนเหมือนจะอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้านะเดี๋ยว
ช้ากว่าเยอะด้วยแต่ว่าดูภาพเนี่ยก็ล้ำจริงๆนะครับ จังหวะของมอมองลวิน ก็มีส่วนร่วมกับการ จะทำประตูตรงนี้ก็
ตอนแรกอาจจะไม่ทันมันก้ำกึ่งนะครับผู้ตัดสินก็ปล่อยให้เล่นไปก่อน
โดนใบเหลืองไป
นี่ครับจังหวะตีเส้นมา
แต่พอ มีการเปลี่ยน ผู้รักษาประตูไปเนี่ยโอ้เกมรับตราดดูจะยังจูนกันไม่ค่อยติดเลยครับการสื่อสารกัน
เอา เฮแบบนี้ให้นะครับ ไม่ล้ำนะครับโอ้โหศิวกรบอกว่าไม่ล้ำแล้วแจกใบเหลืองใครครับเดี๋ยวต้องดูครับ โอ้โหแต่เห็นเหมือนเดือมๆนิดนึงแต่ว่าก็เป็นจังหวะของมุมกล้องนะครับ
ครับ ครับ
ลองเช็คหน้าที่โดยโมฮัมเหม็ดออสมานนะครับเจ้าเก่าเปิดมาจังหวะนี้โอ้โหขึ้นโขกเน่งๆ แต่ว่าบอกทัดบอลผู้ตัดสินว่ายังไง ทศพลแบบนี้เข้าไปเช็ค VAR เลยครับ เอาครับดูแล้วชี้ไปที่จุดโทษครับ คือมีการ ออสมานวิ่งมาหยุดนิดนึงแล้วยิงโอ้โหเกือบครับ ถ้าล้มช้ากว่านี้นิดเดียวเนี่ย น่าจะติดปลายเท้าเลยครับ แต่นำ
มาแล้วก็เป็นจังหวะที่ ออสมานดึงจังหวะรอแล้วยิงครับโอ้โห จริงๆเอียงมาซ้ายหนึ่งด้วยนะครับเรียกว่ายิงไม่ดีเลยครับออสมาน โอ้โห
ยองนะแต่ว่าไม่ได้ใช้ไปแล้วนะครับช่วงนี้ สิโรจน์นะครับมาครับในกรอบเขตโทษสุดเส้นหลังเอ้า ลั่นไปนิดนึง เปิดมาฉลับนิดนึงแล้วตวัดยิงเร็วทันทีโอ้โห ยังเป็น super save ของวรวุฒิครับนี่โฉบมาเสาแรกได้สวยแล้ว
จังหวะยิงดีมากนะครับมิก้าที่เปิดมาให้อัครพงษ์ตรงนี้ครับ แต่ยิงแล้วก็ยังไม่หนีมือเท่าไหร่ครับ โอ้ทางวรวุฒิเองก็
ลิดอร์โคเฮน เงียบไปนานครับ ลิดอร์เจอกับอาลีซิโซโก้ปัดมาแล้วจังหวะนี้ซ้ำโอ้โหยังติดบล็อกครับ
หาเหลี่ยมแล้วโยกมา กึ่งยิงกึ่งผ่านเข้ามาเลยครับบอลตกพื้นแล้วปัดมาไม่พ้นทางปืน
กลับมาที่แม่กวงสเตเดียมอีกครั้งนะครับติดตามศึกฟุตบอล Revo Thai League นะครับ มาจังหวะนี้แล้วตรงกลางเอาละครับโอกาสซัดของอัครพงษ์แต่ว่าตรงตัวผู้รักษาประตูความเร็วมาทันที
แต่ว่าทิศทางไม่ได้
ช่วงหลังนี่นักเตะ เมียนมานี่ค้าแข้งในไทยเยอะนะครับเอาละครับดูจังหวะนี้ก่อนนะครับเปิดเข้ามาของมิก้าแม่ ไม่จังหวะนี้สิโรจน์ฉัตรทองเบิ้ลเข้ามาตรงกลางแล้วจิ้มทันทีโอ้โห แม่จะเล่นหัวเกือกเลยครับออส
ตราดเองก็มาสกรีนไว้ด้วยแต่จังหวะวิ่งทำทางดีมากนะครับศิโรจน์ speed ที่หาตัวจับยากจริงๆครับแล้ว cut back มาลูกนี้พื้นที่มีแต่พอแต่งบอลแรก แล้วมัน แรงไปหน่อยครับทำให้ทาง
มิก้าตูมเดียวทิ้งขึ้นมา ถึงวรวุฒิเลยครับ เอาวรวุฒิเอาแล้วจังหวะนี้เรียบร้อยเลยครับ3-1โอ้โหวรวุฒิสุกุณาครับ โอ้เหมือนให้ของขวัญอัครพงษ์เลยครับ
โอ้
โอ้พลาดครับจังหวะนี้น่าเสียดายเลยครับ
มาปลอบเลยดูบอลเปิดมาจริงๆก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับจุดพลุมาเล่นคนเดียวง่ายๆ แต่สมาธิในการให้บอลนะครับโอ้พลาดดื้อๆเลยครับจ่ายไปให้แบบนี้
ลีดอร์โคเฮนปั่นโค้งโค้งโอ้โหหลุดเสาออกไปครับ ลีดอร์โคเฮน
ก็ใกล้เคียงกันนะครับ51-49ลำพูนดีกว่าแค่นิดเดียวแต่ว่าปัญหานั่นคือการ
นี่โล่งครับ โอ้โหแบ็ค ลงมาแล้วโอ้โหมีโอกาสเปิดจังหวะนี้โอ้โหตวัดยิงครับฤทธิพร แม่
บอลเหมือนไม่มีอะไรแล้วนะครับมารุต ประกบห่างไปหน่อยนึงครับมีก้าแล้วโค้งมาโอ้โหแต่ว่ามุมจะยิงมันก็ยากมากนะครับเพราะว่ามันแทบจะ
ไปล้มลงไปผู้ตัดสินไม่ว่าอะไร ครับอนันต์แทงทะลุช่องมาเดนิสโมเรโรไม่ล้ำเดนิสคนเดียวแล้วก็แปนิ่มๆเข้าไปครับโอ้โหเวลาเยอะเหลือเกินครับ4-1ครับ Lamphun Warriors ครับหนีห่างไปแล้ว
โอ้ถ้าไม่ล้ำก็ถือว่าเป็นการเช็คไลน์ที่พลาดโลในศึกไทยลีกซีซั่นนี้ครับโอ้เหลือๆเลยถ้ามุมนี้นะครับเหลือๆแต่ว่าเดี๋ยวต้องดู
แต่ยังวางใจไม่ได้นะครับกับกล้อง
ครับ ใช่ครับต้องดูมุมที่มันขนาดและตรงกันเลยครับ จังหวะให้เข้าช่องมาถือว่าหลุดเลยแล้วคน assist เป็นอันนันด้วยครับที่เพิ่งจะลงมา เป็นการ
อยู่ในการครองบอลของ Lamphun Warriors นะครับแล้วก็ขึ้นมาอีกแล้วโอ้โหคึกเหลือเกินครับอนันต์ยิงจังหวะนี้เรียบร้อยครับ5-1ครับโอ้โหฟอร์มดีต่อเนื่องครับนาทีที่89ครับ
แบบนี้ถ้าจะ โซโล่มาเองครับผ่าน2แล้วลากไม่มีใครเข้ามาสกรีนเลยครับ คือไปถอยได้จังหวะกันหมดนะครับเปิดช่องให้อนันต์เอง แต่งแล้วหาเหลี่ยมจนเจอในการยิงโอ้โหแล้วยิงเสาแรกด้วย ยิงหนีทางเจพงด้วยครับแล้ววรวุฒิเองก็คงจะโดนบังนะครับคือทิตาวีนะครับก็ช่วยขึ้นเกมได้ดีแล้วบล็อกได้ดีด้วยครับ
เอาละครับแล้วก็จบเกมการแข่งขันนะครับ Lamphun Warriors ก็เปิด
ดูไทยลีกลุ้นล้านแค่สมัครแพ็กเกจบอลไทยแพ็คลุ้นล้านไปด้วยกันนะครับ